สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมอ๊บในเกม Command and Conquer Generals Zero Hour ในคลิปที่ 4 กับภารกิจที่ 4 ของฝ่าย China นะครับผมก็ ค้างเอาไว้ถึงตรงที่ว่าภารกิจที่แล้วผมบอกว่าเป็นภารกิจที่เรียกได้ว่ายากที่สุดนะครับผมแต่มันก็ไม่แน่นะสำหรับใครหลายๆคนอาจจะมีภารกิจที่รู้สึกว่ายากกว่าภารกิจที่แล้วก็เป็นได้นะครับเพราะที่ผ่านมานี่คือมันเพิ่งภารกิจที่ 3 เท่านั้นเองเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อกับภารกิจที่ 4 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลย
Our victorious forces continue their liberation of Europe's cities, sweeping the GLA from the streets. In today's Security Council session, the Premier humbly accepted the world's gratitude, but cautioned that the GLA should be hunted down to the last soldier. This is a wounded animal, declared our leader, but it must not find a cave where it might gather back its strength. The USA now chooses to concentrate on her own borders, but China is here to help our European comrades. Our new allies agreed with the Premier's strategy, and our military has launched new aggressive campaigns against the terrorists. This is Sang Meiying reporting.
เรียกได้ว่าเป็นภารกิจแห่งการขับไล่นะครับผมก็เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้ ขับไล่กันยังไงก็ไปดูกันเอาเองกันละกัน ก็ตามล่าวิ่งไล่กองทัพศัตรูนะครับโอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์ฮิลิกซ์ด้วย ยังไงก็หนีไม่พ้นแน่นอน ต่อให้ความเร็วการวิ่งเท่ากันก็ตาม เอาละไล่ต้อนพวกมันขึ้นเขาไป โอ้โหและอีกฝั่งหนึ่งมีกองทัพรถถังเตรียมพร้อมรอดักอยู่ GLA เซตนี้ ไม่มีทางรอดแน่นอน โดนล้อมหน้าล้อมหลังเรียบร้อย ตายหมดเกลี้ยง โอ้โหแล้ว มีกองทหารเลดการ์ดวิ่งไล่ตามตูดมาอีก
Current intel reports that the GLA are retreating towards this location. We will make our stand here. Do not permit any GLA units to leave this area.
What do you have in mind? You have a
ก็ถือว่าโอเคนะรอบนี้
Our new Helix helicopter should assure your success.
ได้ใช้อะไรมากมายมากกว่าในครั้งที่
The appearance of our forces from the south will signal the completion of your
แล้ว ครั้งที่แล้วนี่เรียกได้ว่า ปางตายอะผม
Ready soon.
main objective.
Yeah. Vital crush.
เป็นภารกิจเรียกได้ว่าเป็นภารกิจแห่งการป้องกันนะครับผมก็คือในรอบนี้
Speaker tower is ready.
เรามีหน้าที่ป้องกันอย่างเดียวไม่มีอะไรมากมายเลย
Upgrade complete.
We will be generous.
อันนี้เดี๋ยวตั้งเป็น
Extra large will be ready soon.
บังเกอร์ไปแล้วกันนะ เรามีอะไรให้สร้างบ้างเนี่ยรถไถรู้สึกจะไม่มีเลยใช่ไหม มีมิกมีเฮลิกซ์ ก็โอเคอะ ดีกว่าต้องไปเผชิญโชค กับความโหดร้ายเพียงลำพัง เอาละนาเดินมา
Enemy tanks out there.
ซื้อลงคนอีกสักโรงดีไหมเนี่ยแต่ตัวจะเปลืองไหม
Upgrade complete.
อย่าไปงกเลยแค่500เอง
Will grow larger.
ได้เพิ่มความเร็วในการผลิตนะ
Weapons.
ออกมามีอะไรก็ยึดมันให้หมดเลย ตู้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 แถวๆนี้มีอะไรไหม ตู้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 ทึบเรียบร้อย Let's go จ้าพี่น้อง
Construction is complete.
ไม่สิลำนี้ถูกแล้วผมกดผิด
What do you have in mind?
Helix เป็น
Get the speaker tower ready.
Speaker Tower ไปแล้วก็
Make it
สองลำ
General,
worth my
นี้เป็น
Wave 1 of the enemy's retreat has been detected entering the area.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Intel has them moving along the path shown on your radar.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันรีบเลยเฮ้ย
Targets preserved.
รีบไปเร็วเข้ารีบวิ่งไปเร็วเข้า ปั๊มไว้ก่อนเยอะๆไม่รู้จะใช้อะไรไงมั่ง
The bunker is ready.
Bunker is ready
What do you have in mind?
A wave of GLA is
Something down there.
ต้องสร้างห้องสำหรับเก็บระเบิดนาปาล์มไว้ด้วย
approaching from the west.
นะ
We bear gifts.
เพราะว่ากะจะเผาหมู่
We have big plans.
เป็นภารกิจแห่งการเผาหมู่เอ้ยมันจะวิ่งผ่านทางนี้ ใช่ไหม
Let's take a look.
เอาอยู่ไหมอะพี่ เรารถอันนั้นผมไปไหนแล้วเฮ้ยอันนี้มันมาแล้วเหรอโอ้โอ้โอ้
The napalm bomb is ready.
ยังขึ้นไม่ครบซะด้วยนะแหม
Something
เฮ้ยระวัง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 
Our Helix is the overlord of the
ให้ดีระวังให้ดี
They.
skies. Build more to help us control the area.
อย่าให้ มัน เข้าใกล้เราได้
Take it over there.
ไอ้พวกรถเนี่ยตัวแสบแต่ตัวหนีตัวหนีเลยไอ้พวกนี้ตัวหนีเลย
Making a flyby. You have a target for me?
ยิงมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
Yeah, you have a target for me?
คงต้องใช้แผนชั่วร้ายละ โรย
Who are they?
ดักเอาไว้ แน่จริงก็เข้ามา ขอสัก5 คนสิ
Big targets.
ไปฝั่งนู้นสักหน่อยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Let's find the tank.
ผม รู้สึกจะไม่ว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ
We will live in prosperity. Very good plan, General.
ขอติดตั้งไว้สักหน่อย แล้ว
Let's build.
โอ้โหมันไม่ให้ผมสร้างโรงผลิตรถด้วย ฉลาดซะด้วยนะ
Congratulations, General. You have been promoted.
คนคิดภารกิจเนี่ย แล้วไอ้นี่ก็มามัวหมุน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 อะไรล่ะเว้ย ทิ้งลงไปหย่อนไปเรื่อยๆ
China's rocket soldier.
ต้องซื้อเซตใหม่ไว้ด้วยนะ มาละเวนตะไลนี่มาอีกแล้ว เอาบึ้ม โอ้เหมือนจะไม่ค่อยโดนเลยนะเฮ้ย ทันไหมเนี่ยเฮ้ยทันไหมทันไหมอย่าให้หนีอย่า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 ให้มันหนีอย่าให้มันหนี ตรงนี้มีป้อมอยู่พอดีโอ้โหลอยมาถึงนี่เลย
I like the big targets. The thunderstorm carrying the big gun. Make it
เดี๋ยวเซตนี้ก็เดี๋ยว
Install the bunker.
เอาไว้เสริม นะครับผมเพราะผมคิดว่าคง แค่นี้มันก็คงไม่พอ พอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดการโจมตี
What do you need?
คน
The bunker is ready.
ขึ้น เฮลิคอปเตอร์ไป เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ
We're going to
ผมนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย
is day.
แห
Something down there?
โอเคบินไป
What do you have in mind?
เตรียมตัวประจำ ที่
Helix on the scene.
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิด ถ้าไม่มีไอ้พวก
We're going to ruin somebody's day.
Quad Cannon
Let's haul these guns.
ก็คงไม่ เป็นไรอ่ะไม่ค่อยน่ากลัว แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ง่ายดายเหมือนในรอบแรกนี้หรอก
They look so small. Take it over there for now.
ผมว่างั้นนะ
Making a flyby. China's rocket soldier.
อ่ะตั้งกับระเบิดไป ด้วยเต็มที่
China has been generous. That's a good start.
ผม คงต้องไปสร้างที่อื่นต่อด้วยอ่ะเพราะผมคิดว่าแค่นี้ก็คงไม่พอ
Defenders understood.
อีลิกซ์
Yeah,
มา
you have a target for me. Enemy tanks out there?
เดี๋ยวนะ คนเข้า
Let's find the tanks.
โอ้หลอดไปด้วย คงต้องซื้อกองกำลังไว้เยอะๆเลยเดี๋ยว ซื้อเผื่อไว้คนนึง
We'll tear through their armor.
ไว้เติม
What do you have in mind there?
ลำนั้นน่ะ ที่ขาดอยู่คนนึงน่ะ
We'll tear through their armor.
เวฟหนึ่ง
We'll tear through their armor.
ยังไม่หมดด้วยกำลังมาสินะโอเค
We'll tear through their armor. We're going something down there.
เข้ามาเลย
Make it a flyby.
เข้ามาเลย
Congratulations, General. You have been promoted.
ยังมีอีกเยอะนะเนี่ยระวังนะ
Take it over there for now.
ไอ้พวกนี้แสบไม่ใช่เล่น นะ
Helix on the scene.
ไปเอาคนมาก่อนคนหนึ่งเนี่ย ที่ค้างอยู่เนี่ย
Big targets. I'm carrying the big gun. We're going to ruin somebody's day.
เดี๋ยวติดตั้งบังเกอร์ให้ฟึบฟึบ
What do you have in mind?
คน
Enemy tanks out there?
ขึ้นไป
We have big plans.
ฝั่งนี้มีไหมอ่ะผมว่าไม่น่ามีเลยนะเพราะภารกิจนี้เหมือนเป็นภารกิจป้องกันอย่างเดียวโอ้โหชิบหาย แล้วทีนี้
We're going to ruin somebody's day.
ทันหรือไม่
We will prevail.
ยิงมันบุ้ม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 
Moving to new area.
เรียบร้อยใช่ ไหม
Helix on the scene.
wave 1 has been defeated เรียบร้อยนะ
Take it over there for now.
ครับผม ต่อให้มันทะลุมาถึงนี่ก็ยังมีป้อมดักรออยู่
What do you have in mind?
แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่
Make it worth my time.
ได้นะครับผมรอบนี้นะ
Helix on the scene. Make it worth my time.
ไม่สิ เอาคนออกไปก่อน
Get out there and take care of business.
ออกไป
We're going to ruin somebody's day.
อ๋อ ผมตั้งเป็นบังเกอร์ไปแล้วเหรอ
Make it worth my time.
ว้าแย่จัง
Rocket soldier.
ไม่เป็นไร
China has been generous.
เดี๋ยวขอรถ
They can't hide from me.
Assault Trooper นี่มาหน่อยสิ
Fasten your seatbelt.
รถมันชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ มันชื่ออะไรนะไอ้ที่เป็นรถธรรมดาเนี่ย จะชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะแล้ว ผมชินเรียก
Troop crawler signing in.
Assault Trooper มากกว่า
We will live in prosperity.
ของสาย Infantry อ่ะ
Can't hide from me.
Let's pick up some goods.
ผมชินแบบนี้มากกว่าเนอะ
Battlemaster tank reporting.
เอ้ยแล้วลำที่มี Speaker Tower ไปไหนวะ
Helix on the sea. These guns. Let's pick up some goods.
ลำนี้ใช่ไหม
We're going to ruin somebody's day.
แล้วก็ลำ นี้มา
Make room for the napalm. Helix on the
มีลำไหนที่เป็น
in mind? Make room.
อัปเกรดนาปาล์ม
We're
General, Wave 2 of
ยัง
going to ruin
the enemy's retreat has been
เฮ้ย wave two มาแล้วอ่ะ
somebody's day.
detected entering the area.
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
Intel has them moving along the
Helix on the scene.
ตายห่าละ
path shown on your radar.
Take it over there. Let's build.
เอ้ย
Looks promising.
เอายังไม่พร้อมเลย
Next up, the front line. We are the Red Guard,
The
มัวแต่ดู
China's armored
napalm
นู่นดูนี่ยังไม่
transport.
bomb is ready.
พร้อมเลยวะ
Is ready.
มาทางไหนนะทางนี้เหรอ
A very good plan, General.
เตรียมพร้อม ประจันบาน
Yeah.
กองทัพ
Make room for the
นี้ บินไปทันไหม อะ
There is a wave of GLA approaching from the south.
over there for now. What do you have in mind?
ไปให้หมดแล้วแล้วกันเพราะมันคงไม่มีเล็ดลอด
We have big plans.
ล่อแหลมอะไรมาขนาดนั้นหรอกผมคิดว่านะไม่น่ามีอะไรอะ
That's a good choice.
We have plenty of seats.
มายึดไอ้นี่หน่อยสิได้ซื้อของถูกลงหน่อย
China ready for order.
ตุ๊ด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 มีอะไรไปยึดแม่งหมดอะ
Understood. Next up, the front line.
โอเคยึดไป
I armored
yes
Is
แล้วก็ไปยึดนู่นป้อมปืนใหญ่
Defenders of peace.
Helix on the sea.
เอาละกองทัพยูนิคประจำที่ครับ
Construction is complete. What?
Next up, the front line.
ตั้งมันตรงนี้แหละมาเลยมา
Living
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
What do you have in mind?
โอ้ยระวังรถระเบิด
We're going to ruin somebody's day.
อย่าให้เข้ามาอย่าให้มันเข้ามาระวังรถ ระเบิด
Something down there.
จะทันไหมเนี่ยผมมาตั้งฝั่งนี้ช้าไปด้วยอ่ะ
China can now use this army. We are the Red Guard.
มีป้อมมีอะไรยึดให้
Make it worth my time.
หมดอย่าปล่อยให้เหลือ
Take it over there.
We should secure these buildings. Ours.
มันจะมีมาอีกไหมอ่ะผมกลัวฟอสอย่างเดียวแค่
Make it worth my time.
นั้นแหละ
Helix on the sea.
ไอตัวที่เป็น speaker tower นี่หลบๆหน่อยสิ
Helix on the sea. Going to ruin somebody's day.
โอเคตรงนี้มีแต่
Building is complete.
Scud Launcher ใช่ไหมสปายสปาย
Something down there.
ไปเลย
We're going to ruin somebody's day.
นี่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 มาแล้วเนี่ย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 
Something down there.
We have discovered an enemy Jarmen Kell.
ล่วงไปแล้วหนึ่ง จามันเคล
Unit lost.
ไม่เป็นไรมีป้อมอยู่ไม่เป็นไร
What do you have in mind?
ขอเป็นยางดอกนี่แน่
Congratulations.
So small
ตา ย
You have been promoted.
from up here.
ไล่เก็บคน ไป
They look so small from up here.
ไล่ฆ่าพวกมันเอา ไอตัวจรวดก่อนไอพวกนั้นปล่อยมัน
Punish them. Making a flyby.
ว่าไงจ๊ะ
Take it over there for now.
โผล่มาทาง นี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม
Let's haul these guns.
แถวนี้ปะโปรย แม่งก่อนเลยอะ
Who are they? Take it over there.
นี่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 โปรยแม่งก่อนเลยมาแล้วนั่นเรื่อยๆเลยเขียวๆออกมาแล้วเนี่ย โรยลงไป
Yeah.
Again, we have put them in their place.
Let's haul these guns.
ว้าจบเร็วจังเฮ้ย
Something down there.
เร็วจนน่าใจหายอ่ะ
Yes, that building looks safe.
ค นนี้มียึดอย่างอื่นไหม
Defenders of peace.
โอเค ลงน้ำมันเนี่ยต้องรีบ
We will claim it for China.
เอาเลย
We are the Red Guard.
ตังค์ไม่ค่อยจะมีอยู่
We have big plans. That's a good start.
ตรงไหนที่เรียกได้ว่าเป็นช่องทางในการบุกของมันเนี่ยก็คือ
Nice location.
เอาให้หมดอ่ะ ขออีก3ลำเผื่อไว้เป็นเซตสำรองเนอะ
Nuke warheads preserved.
Nuke cannon ที่มันให้มาเนี่ยมันต้อง
Right here.
ผมว่ามันต้องมีอะไรแบบมาหนักๆ แน่ๆ
General, Wave 3 of the enemy's retreat has been detected entering the area. Intel has them moving along the path shown on your radar.
แล้วผมมาทางนี้ เพื่อ
We have big plans.
มาทางนี้เพื่อ
Thunderstorm.
นี่นี่นี่มาดัก ฝั่งนี้
The building, sir.
China will grow larger.
มาดักฝั่งนี้ไว้
I like the big targets.
พลทหารจรวด
On
หน้าเดิน
through their armor. Standing attention.
อ่ะคนเดี๋ยวมายึดฝั่งนี้เรื่อยๆนะ
Moving now, sir.
ครับคงไม่เป็นไรเนอะเพราะว่ายังไงศัตรูมันก็ยังมาตามเส้นทางอยู่
Plenty of seats. Ready for orders.
Construction built to spec. We're going to
แต่ก็ถือว่าเริ่มน่าเป็นห่วงแล้ว นะเพราะศัตรูรู้สึกว่า
GLA forces have been spotted approaching from the southwest.
มาเร็วมากอะผมรู้สึกว่ามันเริ่มมาเร็วมาก
Next up, the front line.
มีตรงไหนอีกไหมผมว่าตัวแถวๆนี้มันต้องมีอะไรให้ยึดอีกอะ
Anywhere else?
โอเคเข้าบ้านไป เข้าบังเกอร์ไป
Big targets.
3 4 5 1 3 4 5
What do you have in mind?
เหมือนเดิมนะครับผม 2 บังเกอร์ 1 speaker ผมตั้งดักไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะ จริงๆใช้ Helix ปาดเรียบก็ได้มั้งเนี่ยถ้าเกิดมีตังค์เยอะๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ตะบึ้มตะบึ้มเหรอก็ พาเป็นบอมสักหน่อยแล้วกัน ครบหรือยังครบหรือยัง บังเกอร์อันไหนวะอันนี้ป่ะ โอเค
We have big plans.
เดี๋ยวขอมาฝั่งนี้ด้วยแล้วกันนะเพราะอนาคตมันอาจจะมาก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะเฮ้ย โอ้โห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  ซิ่ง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 เลยซิ่งเลยซิ่งเลยเฮ้ยกวอดมากวอดมารีบถอยก่อน คือถ้ากวอดมานี่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะยุ่งนะไม่อยากจะเสีย กองกำลังแบบ เปล่าประโยชน์ เอานี้สู้ยังสบายกว่า น่าแหละจังสั้นละ ทางไหนอีกไหม มีตรงไหนอีกไหมตรงนี้มายึดป้อมไว้ ป้อมปืนใหญ่ ฝั่งนี้มันจะมาปะวะเนี่ย เดาไม่ถูกเลย คนเข้าบังเกอร์ไป ซื้อเผื่ออีกต้องมีอีกแน่ๆคงต้องได้ซื้อเพิ่มในฝั่งนี้เนี่ยไม่มีเลยเดี๋ยวผมขอ ซื้อรถไถไว้ที่บ้านด้วยคันหนึ่งนะครับผมทีนี้เนาะ อัปเกรด napalm bomb ไว้ด้วยทิ้งระเบิดไว้ อันนี้น่าจะมีครบแล้วเนาะ ฝั่งนี้ เหลือปืน Gatling อันเดียวโอเค รีบๆสร้างหน่อยช่วยเร่งกันช่วยกันเร่งมือหน่อย รถไถมาซ่อมแซมนี่คืองานของนายโอ้ยอย่าให้มันเข้ามาได้นะเว้ยเฮ้ย อย่าให้มันยิงบังเกอร์เรานะเว้ย มาเพียบเลย สี่เลยเหรอพี่ โอ้ไม่เข้ามายิงไม่ได้ด้วยอ่ะ เอาช่างหัวแล้วเว้ย ซื้อใหม่ก็ได้ไม่แคร์ I don't care I don't care ตายมันต้องตายโอ้ยเราก็ตายเยอะเหมือนกัน ตะบึ้มตะบึ้มไปเลย โอ้ล่วงไปสองเลยฮะ ไม่ใช่สองที่มากกว่านั้นอีกอะ ตายเยอะเลยแหละจริงๆ ไม่เป็นไรเรายังมีสำรองไม่ต้องกลัว เอามาอีก ก็ฮีลิกซ์รอบนี้ถือเป็น เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักอะ เป็นพระเอกของภารกิจนี้เลยก็ว่าได้ผมว่านะ ยึดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย
Looks promising.
ขอมา ติ่งติ่งตรงนี้ไว้หน่อยสิ กลัวเหลือเกิน คือต้องเอาให้แน่นหนาเลยอะ ที่บ้านด้วยนะ อย่าลืมนะที่บ้านเนี่ย ที่บ้านเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
That's a good start.
โบเบอยู่เนี่ย เนี่ยฝั่งเนี้ยไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่ามีกี่ wave
What do you have in mind?
โอเค กลับไปประจำที่ก่อน
Have in mind?
ต้องรอดูต่อไปว่าจะมาทางไหน เนอะ
Yes, General. Let's find the tear through their armor.
ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก่อนอ๋ออีกลำหนึ่งยังไม่เสร็จเนาะ
China's rocket soldier.
ไปขึ้นลำนู้นไป
I like the big targets.
อันนี้เป็น Speaker Tower หน่อย
Get speaker tower ready.
ฟรึบ เมื่อกี้ โดนกวาดเรียบเลยวะ Speaker Tower เหลือลำหนึ่งแต่ไม่เป็นไรตรงนี้จะมีอีก เอามาเพิ่มอีก
The speaker tower is ready.
อัปเกรดบังเกอร์ พร้อมใช้งาน ขอสัก5 คนสี่ทหารตรงเนี้ย
General, Wave 4 of the enemy's retreat has been detected entering the area.
มาทางนี้เหรอ ชิบหมองแล้ว
Intel has them moving along the path shown on your radar.
ไปทางไหนอะทางนี้ด้วย ป๊อด มาทางนี้ด้วยเป็นไงล่ะ แม่งไม่ธรรมดาแล้ว รู้สึกจะมาแต่โซนทางขวาเนาะไม่ค่อยมาทางซ้ายเลยมาแค่ wave แรกอย่างเดียว
Serving China's needs.
กลัวจะหลอกให้เราตายใจสิแล้วแบบสุดท้ายมาโฮกเดียวตายหาหมดเลยเงี้ย
Let's all these guns.
ไม่ดีแน่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ดีแน่
GLA forces incoming from the southeast.
ๆมาแล้วเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบสิ
Moving rocket launcher.
รถไถที่บ้านนี่ผมไปไหนวะฮัลโหลไปไหนแล้ววะ
Construction is complete.
อ้าวตายหาแล้วผมเอาไว้ไหนวะเนี่ย
The napalm bomb is ready.
เฮ้เฮ้เฮ้ไฟจะดับเลยเฮ้เฮ้เฮ้
Make it worth my time. Make it a flyby.
นาเดิน
Yeah.
เออนั่นนะป้อมปืนใหญ่ช่วยหน่อยป้อมปืนใหญ่อะ
For me.
ยิงมันปัง
Make
อีกสักดอกสิอีกสักดอกหนึ่งอีกสักลูกหนึ่ง
What?
ปังประตูโถยิงติดบ้าน
It's
เก่งสุดๆอะ
You have a target.
แม่งยิงติดบ้านเครียดเลย
Down there. Who are they? It's
โอ้ยแม่งตรงนี้แหละ อยากทำแล้วก็ทำไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว
That's a good choice.
เฮ้ย รถผมไปไว้ไหนวะ โอ้นี่ไงโอเค
Prosperity.
หาไม่เจอ
That's a good start.
I am sorry มาก
China's rocket soldier.
ๆ แต่ฝั่งนี้คงไม่ต้องกันอะไรเยอะมั้งเพราะมันมีกองกำลังทางบกอยู่ด้วยอ่ะไม่น่ามีปัญหานะผมว่า
What?
โคตรเจ็บปวดอ่ะ เผาผลาญรุนแรงเหลือเกิน
Hunter here. China
รถไถ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ด้วย ตรงไหนที่มันมีไอ้ป้อมปืนใหญ่เนี่ยผมรู้สึกใจคอไม่ดี มันต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วฝั่งนี้ว่าไงอ่ะ
I build for China.
โอ้ย โอ้ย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 โดนอะไรโดนอะไร โดนฟอสยิงเหรอ อ่ะจอดตรงนั้นแหละ ตามสบายครับพี่
Let's build. China has been generous.
ตามสบายเลย
That's a good choice.
ฝั่งนี้ติ่งๆไว้หน่อยแล้วกัน
On the hunt.
เดี๋ยวตรงกลางหุบเขานี่อีกแต่ตรงหุบเขานี่ คงไม่ต้องอะไรมากเลยมั้ง
We will be generous.
Battlemaster Tank reporting.
Construction building is complete.
โอ้โหหมดแล้วเหรอ
We have big plans.
มันหมดเร็ว ไปไหมเนี่ยกล่องเนี่ย
I'm carrying the big gun.
อันนี้เวฟเท่าไหร่แล้วอะ เวฟ4
It is my time.
<laughs> ตายอย่างรวดเร็ว
We're going to ruin somebody's day.
เยี่ยมมาก wave 4 has been defeated นะครับเรียบร้อย
You have a target for me?
เดาว่ามีประมาณ5มั้งต่อไปสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
I build for China. Nice location.
I like big targets.
อ่ะโอเคเข้าไป ป้องกันเต็มที่ จริงๆ
Building is complete. We have big plans.
Building is complete
China will grow larger.
สร้างไว้หน่อยมันต้องมีแบบกระจายกำลังออกไปบ้างอะเนอะผมคิดว่างั้น
Building a Chinese We will live in prosperity.
ที่บ้านนี่โรงไฟฟ้านี่น้อยเหลือเกินอ่ะซื้อแถมให้แล้วกัน
Very plan, We're going to ruin somebody's day.
พวกนายอะรีบๆซ่อมนะ
We're going to ruin somebody's day.
คาดว่าคงต้องโดนอีกเยอะ
Let's
เดี๋ยวมารอแถวๆนี้ก่อน ผมว่ามันเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมาจากข้างล่างอะ
to spec.
ถูกไหม
Construction China to spec. China will grow larger. Building is complete.
โอเคเนาะ ป้องกันไว้เลยเต็มที่ ตรงทุกซอกทุกมุมที่มันน่าจะเลื้อยผ่านมาได้อะ
General, Wave 5 of the enemy's retreat has been
Construction is complete. You have a
ไฟ
detected
target for me?
มาแล้วครับ
entering the area.
You have a
มาแล้วครับไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว
Intel has them moving along the path shown on your radar.
จะรอให้มันมาทำไม ล่ะ
Making a flyby.
ก็รีบไปถล่มมันก่อนสิ
Who are they?
ทิ้งไป โยนมันตรงนั้นแหละ อยากมาก็มา ไว้นั่นแหละ สำรองหน่อยนะ ผมรู้สึกว่า อาจจะมีตก เพิ่ม
We'll tear through their armor.
ไม่รู้เหมือนกันนะ
We'll tear through their armor.
ผมทิ้งไว้ก่อน
A wave of GLA forces are approaching from the southwest.
We'll tear through their armor. Right here. We'll tear through their armor.
โดนแล้วโดนแล้วไงโดนอะไร
Congratulations,
โดนอะไร
you have been promoted.
อยากเข้ามาก็มา EMP ไว้สักหน่อยนึงแล้วก็ตะบึ้ม กับระเบิดอ๋อกับระเบิดใช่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  ถือเป็นพระเอกเลยนะเนี่ย ผมลืมได้ไงวะ
China has been generous.
ผมไม่น่าลืมกับเรื่องง่ายๆอย่างนี้เลยอะกับระเบิดใช่มันดักช่วยดักได้นี่ ในภารกิจที่แล้วเราก็ใช้งานมันได้ดี เลย
Room crawler signing in.
นี่ก็ถือเป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้
They can't hide from me.
เดี๋ยวเอารถ ขนคน
Everyone okay back there?
มายึดไอ้พวกบ้านนี่หน่อยสิ
We're going to ruin somebody's day. You have a target for me.
ลำนี้สำรองนะ
Tanks out there on the hunt.
เพราะไอ้ทัพนั้นก็ไม่รู้จะเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า
We have plenty of seats.
ออกมา
Yes. Next up, the front line.
ป้อมปืนใหญ่ทุกป้อมต้องมี
The bunker is ready.
ประจำตำแหน่ง เพนซี่เหรอหรือซ่อม ซ่อมแล้วกัน เผื่อรถตรงนั้นพัง เพราะ ไม่รู้จะโดนอะไรอีกบ้าง
China's armored transport. Defenders of peace. We have plenty of seats.
โอเคครับประจำที่ โอ้ทัพนี้จะได้ออกมาไหมเนี่ย จะได้ออกมาไหมเนี่ย ติดคา ล่องอยู่งั้นน่ะ
Next up, the front line.
น่าสงสารจริงๆ
We have
What do you have in mind for the napalm bomb?
จริงๆนะคือ wave สุดท้ายเนี่ยผมอยากลองเล่นแบบว่า ให้มันออกมา แต่ไม่รู้ว่า wave ไหนคือ wave สุดท้าย
Make it worth my time.
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
What do you have in mind?
นี่คือ2ลำสุดท้ายที่มีนะเนี่ย ดูจากสภาพตังแล้ว คงมีปัญญาซื้อได้เท่านี้
The napalm bomb is ready. Make it worth my time.
อ้าวโอเค จัดไป
Let's haul these guns.
อาจจะมีตังซื้ออีกลำหนึ่งนะ เนี่ย
Enemy tanks out there?
เป็น Speaker Tower ไง เซ็ตเหมือนเดิม น่าจะได้นะ
Helix on the sea.
พึบพึบพึบ
What do you have in mind?
สองลำ
Let's haul these guns.
สุดท้ายนี่เป็นไม้ตายแล้วกันนะ
Is ready.
เซต สุดท้ายนะ เอาไว้เฝ้าบ้าน
You have a target for me? Make it worth my time. Helix on the sea.
มีมาอีกไหมมีมาอีกไหม เฝ้าไว้ตรงนี้แหละ
I build for China.
อยากมาก็มา
Thunderstorm, the mother of all weapons.
แต่ wave สุดท้ายนี่ไม่รู้จะจบลงยังไงนะ ยังไม่รู้ตอนจบนะเนี่ย
China's armored trends. We are the Red Guard.
คน หลบไปก่อนเลย
Again, we have put them in their place.
เรียบร้อยนะครับ wave 5 has been defeated เรียบร้อย
What do you have in mind? Helix on the sea.
แล้วก็ลำนี้เป็น Speaker Tower
Get the speaker tower ready. Let's haul these guns.
มาจอดตรงนี้เอาไว้
You have a target for me?
โอเคเนาะประจำตำแหน่ง
The speaker tower is ready.
พร้อมนาปาล์ม
Bomb. Make it worth my time.
เจ้าไปโดนอะไรมาลำนี้
What do you have in mind? Making a flyby.
มาเข้ามารวมกลุ่มมาซ่อมก่อนมาเร็วเร็วเร็ว มา
Making a flyby.
โอ้สภาพนี้เน่ามากอะ
Yeah, what?
ตัวที่มี
Make it worth my time.
Speaker Tower มีสองลำใช่ไหม อ่ะรีบซ่อมให้ไวเลยนะ
What? The napalm bomb is ready.
เราคงต้องไปเผชิญโชคกันอีกเยอะ
China has been generous.
Yes.
โอ้ถ้าเกิด wave สุดท้ายมาทุกทางที่มันเคยมานี่ไม่ตายเลยวะเนี่ย
Crawler signing in.
เหนื่อยแย่เลยนะเว้ยอย่าง นั้นเนี่ย
We bear gifts. We must be patient.
Nuke Cannon ก็ยังไม่รู้จะเอามาทำอะไรวะแล้ว ป้อมตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำงานเลยเนาะ จอดนิ่งเลย ไม่มีใครมาเลย
Make it worth my time.
ตังมี 2,900 3,100 3,300 แล้วโอเค ค่อยๆเก็บตังไป ไม่มีให้ซื้อแฮกเกอร์ด้วยใช่ไหมอันนั้นนึกแล้วเชียร์ เป็นเรื่องปกติจริงๆ
Yes, what?
นิ่งๆแบบนี้นี่รู้สึกไม่ค่อยจะดี นะเอาตามตรงเลย
We're going to ruin somebody's day.
ก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน
What do you have in mind?
ซื้อเพิ่มดีไหม Helix เนี่ย ยังไงมันก็เป็นพระเอกอยู่แล้วนี่เนาะ เอาไปเลย เต็มที่ไปเลย อย่าเพิ่งมาแล้วกันนะ wave สุดท้ายอ่ะ ขอเวลาเตรียมตัวแป๊บ ระหว่างนี้ก็ซื้อคนไปครับ5คนอ่ะเซตที่1
The thunderstorm begins.
เซตที่2เดี๋ยวตังค์ยังไม่มีรอสักแป๊บนึง
We're going to ruin somebody's day.
โอเค
Make it a flyby.
มาแล้วเหรอ New Wave มาแล้ว แล้วคือ
Yeah, what?
2 Direction จาก2ทาง
Install the bunker.
แล้วมาจากไหนไม่รู้ด้วย
Helix on the sea.
หายแล้ว กู
Install the bunker. China's rocket soldier. What do you have in mind?
มาจาก2 ทางแล้วไม่รู้เส้นทางด้วยว่ามาจากทางไหน เยี่ยมพะยะค่ะ
Helix on the ready.
คงจะเป็น wave นี้แหละมั้ง wave สุดท้าย
To ruin somebody's day.
น่าจะใช่นะผม ว่า
Make it worth my time. Yeah. What?
เฮ้ยคนลืมเอาเก็บเลย จะรอดไหมเนี่ยฮึ
What do you have in mind? For the napalm. We're going to ruin somebody's day.
ไอ้ยา
Nuke warheads preserved.
ต้องใช้ตัวช่วยแล้ว
What?
โอ้ยวิ่งหนีแล้วคนวิ่งหนีมัน
Make it worth my time.
ระเบิดตุ้ม
Yeah.
ให้มันระเบิดใส่รถ
You have a target for me.
บ้าเนี่ย สู้มันแล้วสู้มัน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 
The napalm bomb is ready.
เฮ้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 มาหรือยังเนี่ย ลืมขยับมาเลยโอ้ไม่นึกว่าจะมา
We bear gifts.
เกลียนอะไรขนาดนี้
Where shall we repair?
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอึ๊บฮึบสู้มันลูกเอ้ย
Unit lost.
Track down the enemy.
คุณพระช่วยเข้าบ้านทันไหมวะเนี่ย
We bear gifts.
ตายโหงแล้ว เฮ้ยสู้ไหวเปล่าวะเนี่ย
Hide from me.
แม่งมาแล้วอะ
Next up, the front.
มาถึงนี่ด้วย
Lost.
ง้างแล้วยิงครับพี่
Nuke warheads preserved.
เต็มที่ยิงปุ้มปุ้ม
We will be generous.
ลงไปเปียเปียหยุดก่อนหยุดตรงนั้นแหละเจ้าเนี่ย
The mother of all weapons.
หยุดตรงนั้นเลย
Nuke warheads preserved.
ขยับมานิดนึง
We bear gifts.
โอเค นิ่งๆไว้นะลูกเอ้ย เปีย
The mother of all weapons.
ยิงมัน
We bear gifts.
ยิงลงเปียไม่โดนตัวนี้ว่ะเฮ้ย
My
ปกป้องลูกแคนนอนเอาไว้
Unit lost.
ปกป้องไว้ดิลูกปกป้องไว้อย่าให้ตายเราต้องไม่ตาย
Nuke warheads preserved.
มันฉลาดซะด้วยนะมันอ้อมมาอ้อมมาเนี่ย ฉลาดซะด้วยโอ้โหเล่นจะพังเลย
Let's find the tank. Let's build.
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว ขอบังเกอร์คืนหน่อย
Unit lost.
We will be generous.
ตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วโอ้โหมาเป็นฝูงเลยมาเป็นหยุดหยุดหยุด ตรงนั้นแหละหยุดโอเคหยุดหยุดหยุดตรงนั้นเลยจอดนิ่งๆลูกเอ้ย
We bear gifts.
ลงตู้มนั่นแหละ
Unit lost.
ช่างหัวมันอะไรก็ช่างละโอ้ตรงนี้แล้วผมเผลอจอดทิ้งไว้ด้วยใช่ไหมใน Helix เนี่ย ตายแล้ว
What do you have in mind?
Get all these guns.
อย่าให้มันหนีนะ
Ruin somebody's day.
อย่าให้มันหนีนะ
Warheads preserved.
บึ้มบึ้ม
We will be generous.
ลงไป เวีย โอ
The mother of all weapons.
้
We bear
พี่เอ
Unit lost.
gifts.
้ย
It is
เกินไปแล้วพี่เอ้ย
warheads preserved.
พี่เอ้ย ยิงไม่โดนเลยอะ
Yeah. What?
ทางนี้ปะวะ
Take it over there for now.
มาละ มันมาละแม่งมาละแม่งมาละ ผิดพลาดนิดหน่อยวะคือจริงๆเผลอ ไปเอา Helix ตรงเนี้ย ทิ้งไว้ตรงนี้ไง ตาย เกลี้ยง เลย
What do you have in mind? Make it a flyby.
เอากอดออกไปก่อน
Stops.
เอากอดออกไปก่อน
It's our turn.
ที่เหลือเดี๋ยววิ่งไล่ เอา
Let's haul these guns.
มาสิจ๊ะ ตุ้ม
Take it over there for now.
ไม่เป็นไร เรียบร้อยใช่ไหมเวฟ6 defeat เรียบร้อย
Yeah. What? Make it worth my time.
จริงๆผิดพลาดหลายอย่างเลยเนี่ย โดยเฉพาะตรง เนี้ย
Our forces have arrived from the south. You have been successful in preventing the enemy retreat. Good job, General.
อ่ะครับเรียบร้อยอย่างน้อยก็ ปกป้องเส้นทางไว้ได้คือจริงๆไอ้ฝั่งขวาเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยน่าห่วงนะแต่ฝั่งซ้ายนี่คือแบบโอ้โหอะไรเนี่ย มากันเป็นฝูงเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรป้องกันด้วย แล้วก็แบบรู้สึกจะวางกำลังไม่ค่อยดีด้วยมั้งไอ้ตรง ข้างซ้ายอ่ะตรงที่มี nuke cannon อ่ะวางกำลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า ไปมัวแต่ไปยุ่งทางขวาไงผมนึกอยู่แล้วเชียวว่ามันต้องมาตลบหลังตอนจบ แม่งมาทางซ้ายซะเยอะเลย นะครับก็สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นแต่ก็โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ชนะอยู่นะครับผมดีนะมี Helix เหลืออยู่5ลำสุดท้ายแล้วไม่งั้นละเดี้ยงแน่ๆเลย เพราะที่บ้านนี่ไม่มีเลยเหลือแค่ตรงเหลือบังเกอร์หนึ่งอันกับป้อมหนึ่งป้อมใช่ไหมตรงนู้นน่ะริมๆนู้นเลยที่สร้างป้อมแรก โอเคนะครับช่างมันไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ชนะก็แล้วกัน แต่ก็ชนะด้วยความทุลักทุเลพอสมควรนะครับผมโอเคเนาะก็ภารกิจนี้ก็จบลงเรียบร้อยเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปที่5นะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในภารกิจที่5ในคลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเนาะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย